ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ นี่นะผมเอาขึ้นไปที่เรียบร้อยนะครับพอดียุ่งๆเลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูนะครับตอนเอาขึ้นเนาะ นี่นะก็เป็นหางลิงลมนะครับอันนี้ลิงลมสายฟ้านะครับ ลิงลมสายฟ้า นี่ก็ยาง825นะครับ
เฮ้ย ตาสนุก
อู้สตาร์ทติดหรือเปล่าสายดูไม้ตีกลับได้คันนี้
ลองดู
เอาติดดูถ้าติดก็ไปแบบนี้แหละ
นี่คันนี้นะสตาร์ทได้หรือเปล่า
ละเอามาติด ตัดตัวได้มันไปอาย
เอ้ยสาไม่ติดก็คือไม่ติดฮะไม่ตัดเอาติดง่ายอยู่คันนี้ติดง่ายอยู่ถ้าสตาร์ทถึงรอบมันนะ
ทำไงจะสตาร์ทได้
กระตุกเอาไง โอ้ยท่านะครับท่าปาก โอ้ยติดนะครับ ไปนะผมเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ที่นาแล้วนะครับ คันนี้ จะไปสูบน้ำอยู่นา คันนี้ก็จะเอาไปไว้นาเหมือนกันแล้วก็นี่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะเป็นตัวเก่านะครับ PT 95เอาลงเอายันมาตัวนี้ขึ้นนะครับ วินหน้า5 นิ้วนะครับผมก็จะช้าหน่อยนะตัวนี้ ภาพก็บรรยากาศค่ำๆนะครับ ก็มีถามเข้ามาเยอะนะว่าเครื่องนี้จะขายไหมนะครับก็ไม่ได้ขายนะครับเอาไว้นะครับ ยันมานี่ครับสนุกนะครับผมรอบนี้ทันใจนะครับ ฮะ ฮะผม ฮะ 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 เฮ้ย เนี่ยนะผมก็จะจอดไว้นี่นะครับก็พ่อกับหลานนอนอยู่นี่นะครับ นอนอยู่นี่ สองคนนะครับ นี่เลยก็มีวัว แล้วก็ตาก็อยู่นี่นะครับนี่ก็ตาอยู่คนหนึ่งนี่ก็ตาอยู่คนหนึ่งนะครับนี่ก็กระต๊อบลุงฟิวนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่หลายคนแล้วนะครับ เนาะก็เดี๋ยวผมจะกลับไปเอาZT 180มาอีกนะครับผม ไปจอดไว้ร่มนี้นะก็ไปครับผม ไปนะครับผมก็เดี๋ยวเอาคันนี้ไปที่นานะครับไป โอ้ เร็วจัดนะครับ ครับสนุกมากนะเพื่อนๆขับสนุกกว่าไอ้เนี่ยนะ มันยังไงล่ะมันเร่งเครื่องนิดเดียวแล้วมันก็ไปมากนะครับ แต่ว่าหนักหัวนิดนึง มันต้องนี่มีเครื่องไม่เครื่องมาถ่วงข้างหน้านี่กำลังพอดีนะครับ เอาเครื่อง ET ตัวเก่ามาไว้ข้างหน้ามาไว้หลังรถนะครับก็น้ำหนักได้พอดีนะครับผมขับสนุกพอดีเลยนะ โอ้ถ้า คิดว่าถ้าแค่น้ำหนักเครื่องแค่นี้ก็ทำให้เบาได้ก็แสดงว่าถ้าผมประกอบเต็มไปนะผม ถ้าผมประกอบ ชุดบนเต็มไปนี่ โอ้ไม่มีปัญหานะครับ ก็น่าจะขับสนุกแบบนี้เหมือนกันนะ เนี่ยนะภาพก็อาจจะมืดหน่อยนะผม ไม่ต้องยกลงแล้วมั้งเครื่องเก่านี่ <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนก็เห็นเขาจะบอกว่ากลัวคนไม่รู้ว่าได้เครื่องใหม่อีกไม่ได้นะครับ ต้องหากระสอบดินมาใส่ก่อนนะครับผม แต่ว่าขับสนุกนะครับถ้าว่ามันกดหน้าประมาณนี้นะเนี่ยครับปล่อยมือก็ได้นะครับเนี่ยนะ เครื่องไม่เหินนะครับ สะพานไม่ตึงนะครับผม โอ้กลิ่นสะพานไหม้เลยนะครับมันไม่ตึงนะครับผม เนี่ย หน้า7หลัง6นะครับเราเกาะปกติเกาะสะพานไว้อย่างเงี้ยเนี่ยมันชอบดังแบบคลัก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 นะครับเวลามันกระชากนะตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้แต่ว่าเร็วมากนะ เดินจะเบาอยู่แล้วจะดับอยู่แล้วนะ โอเคนะผมก็ถึงนาไปที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยนะ150เอามาสูบน้ำแล้วนะครับผมจอเครื่องสูบน้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลยอ้าวพ่อเขาสูบแล้วนะครับ นี่นะ นี่ตรงนี้เป็นสระนะครับ นี่ก็เป็นข้าวนาปรังนะครับ ผมลงข้าวนาปรังไว้นะครับ เพราะว่ามีพื้นที่น้อยเนาะ นี่นะครับ นิ่มๆนะครับผม มีแค่อาการเดียวคือ เครื่องเดินไม่นิ่งนะครับ ตรงนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับกำลังก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ วินหน้า7หลัง6นี่ออกตัวเกียร์2ได้สบายๆนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ